ย้อนหลังไปในอดีตเมื่อ 40 ปีที่ผ่านมา ด้วยเหตุผลทางการเมืองหลายประการ ประเทศไทยได้กลายเป็นประเทศคู่สงครามกับฝ่ายสัมพันธมิตร และได้ส่งผลกระทบต่อภาวะเศรษฐกิจส่วนรวมของประเทศโดยตรง กิจการธนาคารของชาวต่างประเทศในประเทศไทย ซึ่งส่วนใหญ่เป็นของชาวยุโรปจำเป็นต้องหยุดกิจการ นี่คือช่องว่างที่เปิดโอกาสให้คนไทยก่อตั้งกิจการธนาคารพาณิชย์ขึ้นอย่างแพร่หลาย ธนาคารกรุงเทพจำกัดก็ได้ถือกำเนิดขึ้นในช่วงเวลานี้เช่นเดียวกัน ธนาคารได้เปิดดำเนินการเป็นครั้งแรกเมื่อวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2487 คณะกรรมการชุดแรกได้มีมติแต่งตั้งพลเอกเจ้าพระยารามราคบข้าราชสำนักในพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ให้ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการคนแรกของธนาคาร และพร้อมกันนี้ก็ได้มีมติแต่งตั้งหลวงรอบรู้กิจ ผู้เป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในการริเริ่มก่อตั้งธนาคาร ให้ดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่คนแรกของธนาคาร กิจการของธนาคารได้ขยายตัวมาเป็นลำดับ